ช่องล้ครังสวัสดีครับคลิมดีเป็นเอาทางหุ้น3รัฐของเจฟองเบียวันที่13สิงหาคม2568แนวทางหุ้น3รัฐเคืนนี้วิ่งรูด9จ .91 92 93เม็ดเดียว90ชุด3ตัว890 291และ395 ชอบเลขจตัวไหนยอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยเจฟฟองเบียเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขนี้เข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆงปังปถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องะระกังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ